สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง สี่ สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบีมวรานิจิราโรจเจริญนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็น บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดรทีวีดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ถึงเวลาของช่วงแรกแล้วนะคะ ในช่วง Food Focus ค่ะ เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึง ฉลากโภชนาการนะคะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความรู้จักกันอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งฉลากโภชนาการเนี่ยนะคะก็จะติดอยู่ที่บรรจุภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งเขาก็จะระบุทั้งชนิด แล้วก็ปริมาณสารอาหารของสินค้าชนิดนั้นๆนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่เราจะต้องอ่านฉลากโภชนาการก่อนที่จะเลือกซื้ออาหารค่ะ เพราะว่าเราจะได้ทราบกันเลยว่าอาหารที่เราจะนำมารับประทานนั้นจะดีต่อสุขภาพหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะมีสารอาหารบางอย่างที่อาจจะทำให้เราเสียสุขภาพได้ เพราะฉะนั้นไปดูเรื่องราวของการอ่านฉลากโภชนาการกันได้เลยค่ะ ช่วง Food Focus
ฉลากโภชนาการที่ติดอยู่บนบรรจุภัณฑ์อาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆนั้นจะระบุชนิดและปริมาณสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย ดังนั้นการอ่านฉลากโภชนาการก่อนเลือกซื้ออาหารจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่ไม่ควรละเลยเลยล่ะค่ะเพราะผู้บริโภคสามารถนำข้อมูลบนฉลากมาพิจารณาเพื่อเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับสุขภาพของตัวเองและหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ วันนี้เราก็เลยมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับฉลากโภชนาการมาฝากกันด้วยจะเป็นยังไงนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องฉลากโภชนาการถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเป็นข้อมูลที่ทำให้เราสามารถดูว่าจะสามารถเลือกตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์นั้นๆให้เหมาะกับสุขภาพเราหรือเปล่าสำหรับฉลากโภชนาการก็คือในเรื่องของ ข้อมูลทางด้านโภชนาการที่จะบอกถึงสารอาหารพลังงานสารอาหารที่มีในส่วนประกอบนั้นๆของผลิตภัณฑ์ที่ใส่ลงไปค่ะซึ่งก็จะช่วยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์นั้นๆให้เหมาะกับสุขภาพได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำคัญมากเลยค่ะในเรื่องของการอ่านฉลากโภชนาการ เพราะว่าในเรื่องของฉลากโภชนาการเนี่ยก็จะมีทั้งข้อมูลของพลังงาน สารอาหาร แล้วก็ในเรื่องของสารอาหารที่มีในผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของที่แนะนำต่อวัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยในแง่ของการดูแลสุขภาพ อย่างเช่นในกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องเอ่อเรื่องโซเดียมนะคะที่ต้องจำกัดโซเดียมเนี่ยฉลากโภชนาการเนี่ยก็จะให้ข้อมูลในเรื่องว่าปริมาณโซเดียมในผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ทำให้เป็นเสมือนว่าเป็นเครื่องคุ้มครองผู้บริโภคว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับที่เราจะเลือกมารับประทานค่ะ ในเรื่องของฉลากโภชนาการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะถ้าคนที่สังเกตว่าฉลากโภชนาการจะมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะก็ถ้าในเรื่องของฉลากโภชนาการที่เราเห็นหลังผลิตภัณฑ์เนี่ยที่จะเป็นแผ่นใหญ่ๆหน่อยนะคะก็จะมีในเรื่องของปริมาณในหนึ่งหน่วยบริโภคนะคะว่ามีกี่กรัมแล้วก็ในผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยมีกี่หนึ่งกี่หน่วยบริโภคหรือเรียกว่ากินได้กี่ครั้งในในผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะลำดับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพลังงานนะคะพลังงานต่อหนึ่งหน่วยบริโภคนะคะแล้วก็พลังงานจากไขมันนะคะต่อหนึ่งหน่วยบริโภคว่ามีเท่าไหร่นะคะลำดับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสารอาหารนะคะทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะคะแล้วก็สารอาหารรองคือวิตามินแร่ธาตุแล้วก็จะมีการเปรียบเทียบในเรื่องของว่าในสารอาหารนั้นๆเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับไทย อาร์ ดี ไอ เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของที่แนะนำต่อวันในสารอาหารนั้นๆนะคะแล้วก็ข้อมูลส่วนข้างล่างถ้าเป็น ฉลากโภชนาการฉบับเต็มเนี่ยเขาจะมีว่าในหนึ่งวันถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของความต้องการพลังงาน สองพัน กิโลแคลอรี่สำหรับในกลุ่มผู้ที่มีสุขภาพดีตั้งแต่ หก ปีขึ้นไปเนี่ยในหนึ่งวันสารอาหารหลักสารอาหารรองเนี่ยควรจะมีปริมาณเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อมูลทางฉลากโภชนาการก็ถือว่าให้ทั้งข้อมูลในตัวของผลิตภัณฑ์ว่ามีพลังงานสารอาหารเท่าไหร่แล้วก็ในตัวของคำแนะนำว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราควรจะได้รับพลังงานและสารอาหารนั้นๆเท่าไหร่ค่ะและนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีฉลากอีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่าฉลาก จี ดี เอ นะคะฉลาก จี ดี เอ เนี่ยก็จะเป็นการคัดในตัวของพลังงานและสารอาหารที่จะต้องระมัดระวังเวลาเราจะเลือกผลิตภัณฑ์นั้นๆออกมาก็จะมีองค์ประกอบของพลังงานในผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยถ้ากินหมดบรรจุภัณฑ์นั้นเนี่ยจะได้พลังงานเท่าไหร่ไขมันน้ำตาลเกลือหรือโซเดียมนะคะว่าจะเป็นเท่าไหร่รวมถึงน้ำตาลด้วยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดึงข้อมูลทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเลือกได้ถูกต้องว่าปริมาณของสารอาหารนั้นๆเนี่ยเราควรจะเลือกมารับประทานหรือไม่ค่ะ ก็หลายๆคนก็อาจจะกังวลใจว่า ในเมื่อฉลากเนี่ยมันก็ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสุขภาพของเราแต่ถ้าเกิดไม่มีฉลากล่ะหมายความว่าอาหารนั้นๆเนี่ยอันตรายหรือเปล่านะคะก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดมันมีเนี่ยเนื่องจากวัตถุประสงค์ของฉลากเนี่ยเขา ออกมาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคนะคะว่าจะสามารถได้รับทราบข้อมูลว่าสาร ผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยมีพลังงานและสารอาหารเท่าไหร่นะคะเพื่อจะเป็นตัวในการคัดกรองว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้มีในเรื่องของข้อมูลทางโภชนาการเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ามันจะอันตรายต่อสุขภาพนะคะแต่ว่าในตัวหลักเกณฑ์ของประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็มีหลักการว่า อาหารอะไรที่ควรจะต้องมีการแสดงฉลากนะคะซึ่งโดยหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยก็ดูแล้วมันจะครอบคลุมผลิตภัณฑ์อาหารเกือบทุกอย่างเลยเพราะว่าอาหารอะไรที่ต้องมีการกล่าวอ้างทางโภชนาการเนี่ยเขามีการบังคับให้มีการแสดงฉลากโภชนาการหรืออาหารอะไรที่ต้องใช้ในตัวของสารอาหารในการส่งเสริมการขายก็ต้องมีการแสดงฉลากโภชนาการหรืออาหารอะไรที่มันจะต้องเป็นการโฆษณาเฉพาะกลุ่มวัยกลุ่มอายุอย่างเช่นอาหารสำหรับเด็กอาหารสำหรับผู้สูงอายุก็ต้องมีการบังคับให้ใช้การแสดงฉลากโภชนาการด้วยนะคะรวมถึง ข้อกำหนดอื่นๆที่องค์การอาหารและยามีการระบุไว้ว่าควรจะแสดงฉลากโภชนาการในผลิตภัณฑ์นั้นๆเมื่อพูดทั้งหมดนี้เราจะเห็นว่าเกือบทุกอย่างของอาหารเนี่ยก็มักจะมีการแสดงฉลากโภชนาการให้เห็นนะคะดังนั้นเนี่ยก็จริงๆโดยทั่วไปถ้าเราจะสังเกตผลิตภัณฑ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการแสดงฉลากโภชนาการด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการส่งเสริมการขายของผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยถ้ายิ่งมีเนี่ยทำให้เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ได้การันตีว่า ไม่มีแล้วจะอันตรายนะคะแต่ถ้ามีเนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ หลายๆคนอาจจะ ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉลากโภชนาการเนี่ยมันอ่านยังไงเพราะว่า มันค่อนข้างมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะก็อาจจะต้องแบ่งเป็นสองประเภทนะคะในเรื่องของฉลากโภชนาการเนี่ยเราแบ่งเป็นสองแบบใหญ่ๆแบบที่หนึ่งคือแบบที่แสดงข้อมูลต่อหนึ่งหน่วยบริโภคหรือแสดงข้อมูลในเรื่องของการรับประทานหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้พลังงานและสารอาหารเท่าไหร่นะคะซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีมีทั้งแบ่งเป็นแบบฉบับเต็มนะคะฉบับเต็มหมายถึงว่ามีในส่วนของสารอาหารเนี่ย พลังงานและสารอาหารรวมกันแล้วเนี่ยประมาณสิบห้ารายการนะคะแต่ถ้าฉบับย่อนะคะฉบับย่อก็คือเราจะใช้สำหรับในตัวผลิตภัณฑ์อาหารที่ในตัวของสารอาหารบางตัวนี่มีปริมาณน้อยมากหรือเป็นศูนย์เนี่ยมากกว่าแปดรายการขึ้นไปทำให้มีการย่นของในตัวของฉลากลงมาแล้วเขาฉบับย่อเนี่ยเขาจะตัดในส่วนของคำแนะนำว่าในหนึ่งวันควรจะได้รับพลังงานและสารอาหารเท่าไหร่นะคะซึ่งในแบบที่แสดงต่อหนึ่งหน่วยบริโภคเนี่ยก็จะมีการอ่านอันดับแรกเลยเราต้องดูว่าหนึ่งหน่วยบริโภคเนี่ยของผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยกี่กรัมและผลิตภัณฑ์นี้เนี่ย กินได้กี่ครั้งนะคะเพราะสารอาหารทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเรากินหมด ผลิตภัณฑ์นั้นๆเราจะได้พลังงานและสารอาหารตามฉลากเพราะว่าอันนี้เป็นฉลากต่อหนึ่งครั้งนะคะ ลำดับต่อมาดูว่าพลังงานที่ได้รับต่อหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ดูในเรื่องโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็สารอาหารรองๆอย่างเช่นตัวโซเดียมที่อาจจะต้องมีความสำคัญต่อสุขภาพนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการดูแล้วก็ปริมาณน้ำตาลนะคะแล้วก็ในตัวของดูสารอาหารรองๆลงมานะคะ การที่จะดูว่าสารอาหารนั้นๆเนี่ยถ้าเป็นสารอาหารที่อันตรายเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่า มันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อย่างเช่นตัวโซเดียมเนี่ยการที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีโซเดียม ต่ำนะคะเราต้องดูเปอร์เซ็นต์ของ ผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยถ้าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณโซเดียมต่ำนะคะหรือว่าสารอาหารอะไรที่เรามองว่าเขาโฆษณาว่าเป็นแหล่งของสารอาหารนั้นๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของสารอาหารนั้นๆเนี่ยต้องมีตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปซึ่งตรงนี้จะเป็นหลักการในการดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ย ได้บอกตรงตามที่โฆษณาหรือเปล่านะคะส่วนการดูฉลากอีกแบบหนึ่งคือฉลาก จี ดี เอ ฉลาก จี ดี เอ เนี่ยเขาจะเป็นฉลากที่แสดงในตัวของ พลังงานและสารอาหารเนี่ยที่เมื่อรับประทานทั้งหมดบรรจุภัณฑ์เลยนะคะคือเป็นการคูณมาให้เรียบร้อยแล้วว่าบรรจุภัณฑ์อันนี้เนี่ยกินได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะคะถ้าเจ็ดครั้งก็เป็นพลังงานของสำหรับเจ็ดครั้งนะคะเมื่อกินหมดหมดห่อแบบนี้นะคะแล้วก็ในตัวของไขมันก็คือกินหมดห่อได้ไขมันเท่าไหร่มีในตัวของน้ำตาลเท่าไหร่มีโซเดียมเท่าไหร่นะคะแล้วก็นอกจากปริมาณแล้วเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบว่า กินปริมาณเท่านี้เนี่ยเมื่อเทียบกับปริมาณที่แนะนำต่อวันในตัวของสารอาหารนั้นๆในแง่ของพลังงานไขมันโซเดียมน้ำตาลเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของที่จะควรจะได้รับต่อวันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการอ่านในเรื่องของฉลากทั้งสองแบบนะคะคือง่ายๆคือถ้าเป็นฉลากยาวๆหน่อยก็คือต่อหนึ่งหน่วยบริโภคแต่ฉลาก ซี ดี เอ เนี่ยดึงมาเฉพาะสารอาหารที่ต้องระมัดระวังแล้วก็เป็นการข้อมูลสำหรับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห่อเลยห่อใหญ่เลยถ้ารับประทานหมดค่ะ สำหรับในเรื่องของฉลากโภชนาการก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะคะที่ถ้าเกิดเราใส่ใจในการอ่านจริงๆเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเลยแล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีในการที่จะตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์แต่ก็มีเงื่อนไขข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้ในเรื่องของการมองเห็นฉลากการอ่านในตัวฉลากอาจจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะในเรื่องรายละเอียดมันอาจจะเยอะทำให้การที่จะดูว่ามันมีปริมาณพลังงานสารอาหารเท่าไหร่อาจจะเป็นการยากทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็มีทำให้ง่ายขึ้นในเรื่องของ สัญลักษณ์ทางโภชนาการนะคะถ้าที่ในประเทศไทยที่มีอยู่ที่พบเห็นทั่วไปก็จะมีสองสัญลักษณ์นะคะที่เราจะเห็นโดยทั่วไปก็คือ Healthier Logo นะคะหรือว่า ฉลากสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพนะคะตรงนี้เนี่ยจะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มากมายเลยที่ เข้ามาให้ในเรื่องของ องค์กรที่เขามาออกฉลากตรงนี้เนี่ยคัดกรองว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่าก็จะมีอยู่หลากหลายกลุ่มเลยซึ่งหลักๆเนี่ยเขาจะโฟกัสในเรื่องของ ไขมันโซเดียมนะคะน้ำตาลพลังงานนะคะก็จะมีกลุ่มอาหารหลายๆกลุ่มอย่างเช่นในกลุ่มเครื่องดื่มเขาก็จะโฟกัสในเรื่องของปริมาณน้ำตาลต้องอยู่ในช่วงที่กำหนดถึงจะได้ในตัวของสัญลักษณ์ตัวนี้หรือว่าในกลุ่มอาหารหลักเขาก็จะดูว่าในตัวพลังงานใยอาหารสารอาหารที่สำคัญเนี่ยอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าหรือในกลุ่มของเครื่องปรุงนะคะอย่างเช่นตัวน้ำปลาหรือซอสต่างๆเนี่ยในหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ของโซเดียมเนี่ยที่สมควรจะได้ฉลากสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพหรือเปล่านะคะหรือว่าในกลุ่มของนมนะคะก็จะดูในเรื่องของไขมันและน้ำตาลนะคะตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการคัดกรองอย่างหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์นี้เมื่อเทียบกับ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เดียวกันที่ไม่ได้สัญลักษณ์เนี่ยก็ถือว่า healthier กว่าคือดีต่อสุขภาพมากกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าจะกินได้ไม่จำกัดนะคะเป็นการคัดกรองว่าดีต่อสุขภาพกว่าในผลิตภัณฑ์เดียวกันที่ไม่ได้สัญลักษณ์นะคะแล้วก็อีกอันนึงคืออาหารรักหัวใจก็จะเป็นรูปหัวใจสีแดงนะคะหัวใจตัวเส้นหัวใจเป็นสีขาวแต่พื้นจะเป็นสีแดงตรงนี้เนี่ยจะเป็นของมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งออกร่วมกับ ของคณะสาธารณสุขนะคะภาควิชาโภชนศาสตร์นะคะในการพิจารณาในอาหารกลุ่มที่ มีในตัวของไขมันโซเดียมอะไรที่เหมาะสมนะคะที่จะได้สัญลักษณ์ตัวนี้ซึ่งกลุ่มอาหารที่ได้สัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มธัญพืชและผลิตภัณฑ์พวกนมพวกไขมันพวกถั่วนะคะหรือว่ากลุ่มเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะหรือกลุ่มอื่นๆที่อาจจะมีการเพิ่มเติมขึ้นมานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะง่ายต่อผู้บริโภคว่าอาหารอะไรถ้าเกิดเราไม่อยากอ่านฉลากโภชนาการเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ Healthier Logo หรือว่าอาหารรักหัวใจเนี่ยเข้ามาช่วยในการตัดสินใจได้ค่ะ
ช่วง Food Focus การอ่านฉลากโภชนาการนะคะเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ไม่ควรจะละเลยค่ะเพราะว่าเราจะได้ทราบว่าสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนั้นเราได้รับปริมาณสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเท่าไหร่นะคะมันจะเกินมาตรฐานหรือเปล่าหรือว่าในแต่ละวันเราจะได้คำนวณได้ว่าปริมาณสารอาหารที่เราได้รับเข้าไปยังเป็นประโยชน์หรือว่ามากจนเกินไปค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะสามารถดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆและยิ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนที่มีโรคประจำตัวยิ่งจะต้องอ่านฉลากโภชนาการเป็นประจำนะคะมีทั้งอาหารที่ช่วยในเรื่องของหัวใจด้วยอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะมีฉลากบอกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยลองอ่านฉลากสักนิดนึงก่อนที่จะซื้ออาหารต่างๆมารับประทานนั่นเองค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Better to Know เรามีสาระความรู้เกี่ยวกับการกินยามาฝากคุณผู้ชมกันพักสักครู่ค่ะ